สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้สามก็จะมาวาดรูปทำ content น่ารักน่ารักนะคะอันดับแรกเราก็วาดรูปแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ จะเป็นนามธรรมนะคะ แล้วก็น่ารักน่ารักนะคะ พอวาดรูปเสร็จนะคะ เราก็จัดเรียงไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยนะ อันนี้เราก็เลือกข้อความที่เราถูกใจได้เลยนะคะ อันนี้ก็จงเป็นตัวเองไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ ทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ก็จะเป็นข้อความให้กำลังใจ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนก็ใครมีข้อความอะไรนะคะ ก็สามารถไปดัดแปลงทำ content ของตัวเองได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่เครดิตนะคะ YouTube do easy นะ บางคนอาจจะใส่เป็นชื่อร้านของตัวเองก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลายน้ำร้านของตัวเองก็ได้นะ ทีนี้ก็จะมาเป็นขั้นตอนตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มันดูมีกิมมิคนะคะ ดูน่ารักขึ้นนะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นพื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ เพื่อทำให้ข้อความสว่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเซฟได้เลย หรือว่าใครอยาก